ได้แล้วต้องลอง ว่าเฮ้ยปีหน้าด้วยอะไร
โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องคิดเองก่อนนะมีกันทุกวันนี้เราก็มีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ย เมื่อถึง moment นะผมว่ามันน่าจะเป็นเราน่าจะรู้เองว่าตรงไหนแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย ผมว่านะ
ย่าล่ะคะย่ายังไม่ได้พูดเลย
ให้ย่าพูดบ้างก็ได้
เรื่องไม่ได้แล้วต้องลอง ว่าเฮ้ยปีหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะวันนี้โยนอย่างเดียวเลย ไม่
โคตรจี้เลยอ่ะ
ด้วยสถานการณ์แบบตอนนี้ก่อนหน้านี้แบบว่างแบบว่างมากๆแล้วอยู่ดีๆแบบงานเยอะมากมากมากแค่คิดไปปีหน้าก็เรารู้ทั้งคู่แหละว่าเราก็ต้องเหนื่อยมากด้วยงานที่แบบมันพักไปยาวอะค่ะก็ ต้องดูจริงๆค่ะว่า
ไม่มีอะไรที่กดดันสุดคือพวกพี่นี่แหละ
ครอบครัวเราว่าไงบ้าง
ไม่มีใครกดดันแล้วก็
แล้วแต่
ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่ไม่มีเลย
ก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะโชค ที่เราได้มีโอกาสเข้าไป จัดการ วันเวลา ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่เวลาถึงเวลาของเราจริงเราก็คงจะได้นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกันขอบคุณพี่หมาก ที่แบบว่า ยัง
ไม่รีบหรอ
ฮะ
ไม่รีบหรอ
ยัง
ตามไปติด
เข้าใจเราก็อยากตามไปเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้โอกาส
หนูเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหนูแบบตั้งใจว่าต้องสวยทุกวันใช่ไหม หนูเตรียมชุดทุกวันอยู่แล้วแล้วหนูแพ็คกระเป๋าเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติเราก็รู้ตัวเองว่าเอ้ยชุดนี้ดีกว่าปกติ
ผู้หญิงมีเซนส์ทุกคนพี่
ไม่จริงคิมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฮะ
คิมไม่รู้เรื่องเลย
เราเคยมีแบบว่าโป๊แตกแผนแบบเราตั้งใจจะแบบ
แล้วตบโป๊แตก
เขาอะไรอย่างมีไหม
ที่จริง เราสองคนเป็นคนที่เก็บเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยได้เพราะถ้ามีอะไรซื้ออะไรให้กันจะชอบ บอกหรือไม่ก็แบบไปก่อนว่าอยากรู้ไหมว่าฉันซื้ออะไรมาให้อยากรู้ไหมว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจะบอกกันแบบอดใจไม่ไหวที่จะบอกกันตลอด
คืออีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนที่สนิทมากด้วย like เขาเป็น best friend เขาเป็นแบบมากกว่าแฟนอย่างเดียวค่ะเพราะว่ารู้จักกัน10 กว่าปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแบบรู้ทุกอย่างแบบกระพริบแบบนี้คือรู้เลยว่าแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ